ทำไมต้องหลอน ความลับดำมืดในโรงงานเก่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปคนเดียว มันคือคำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวของนัทอยู่เสมอ ในทุกๆ ครั้งที่เรื่องเล่าเกี่ยวกับโรงงานจักรทมิฬถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันวงเล่า หรือแม้แต่ตอนที่ได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของชาวบ้านที่ยืนกรานว่าที่แห่งนั้นคือที่ต้องห้าม สถานที่ซึ่งความมืดมิดและปริศนาอันแสนทรมานได้ถูกผนึกเอาไว้ชั่วนิรันดร์ นัทไม่ใช่คนขี้กลัว ออกจะชอบความท้าทายด้วยซ้ำไป ต้นเองก็เช่นกัน เขาเป็นคนจุดประกายเรื่องทั้งหมดนี้ ต้นเป็นพวกชอบพิสูจน์ ไม่เชื่ออะไรจนกว่าจะได้เห็นกับตาตัวเอง ส่วนแบงค์เพื่อนอีกคนของพวกเราออกจะตรงกันข้ามกับต้นอย่างสิ้นเชิง แบงค์เป็นคนใจเสาะ ขี้กลัว แต่ก็ไม่เคยปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการผจญภัยสุดบ้าระห่ำของพวกเราเลยสักครั้ง อาจเป็นเพราะเขามีเฟิร์นแฟนสาวของเขาอยู่ข้างๆ เฟิร์นเป็นคนใจเย็นและค่อนข้างมีเหตุผล เธอจะคอยคุมแบงค์ให้อยู่ในร่องในรอยเสมอ โรงงานจักรทมิฬตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองออกไปไกลพอสมควร ถนนทางเข้าแคบและเปลี่ยว สองข้างทางเต็มไปด้วยพงหญ้ารกทึบและต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาจนบดบังแสงอาทิตย์ให้สลัวลง แม้จะเป็นช่วงกลางวันแสกๆ ภาพแรกที่เห็นคือรั้วเหล็กเก่าสนิมกินจนผุพัง ประตูบานใหญ่ที่เคยปิดกั้นโลกภายนอกกับภายใน บัดนี้อ้าออกค้างเหมือนอ้าปากรอรับแขกที่ไม่มีวันกลับออกมา ตัวอาคารโรงงานเป็นคอนกรีตขนาดใหญ่สีเทาหม่น ผนังแตกร้าวเห็นโครงเหล็กข้างในบางส่วน ต้นไม้เลื้อยพันเกาะกินทั่วทุกตารางนิ้วของอาคาร กระจกหน้าต่างแตกละเอียด เหลือเพียงกรอบสี่เหลี่ยมกลวงโบ เหมือนดวงตาที่ว่างเปล่า หลังคาทรุดโทรม บางส่วนมีต้นหญ้างอกขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ บรรยากาศโดยรอบเงียบสงัด ไร้ซึ่งเสียงของสิ่งมีชีวิตใด ๆ ราวกับว่าแม้แต่ธรรมชาติเองก็ยังไม่กล้าเข้าไปยุ่งย่ามกับความลับที่ซ่อนอยู่ภายใน ที่นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ตนเป็นคนขับรถตู้เก่าๆของเขามาจอดเทียบข้างถนน เราสี่คนเดินลงจากรถด้วยท่าทีที่แตกต่างกันไป ตนดูตื่นเต้นที่สุด แบงค์ดูกระสับกระส่าย เฟิร์นยังคงใบหน้าเรียบเฉย แต่นัทเองรู้สึกถึงความเย็นเยือกบางอย่างที่แทรกซึมเข้ามาในร่างกาย ตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบย่างเข้ามาในอาณาบริเวณของโรงงานแห่งนี้ กลิ่นอับชื้นของสนิมเหล็ก และเศษซากพืชที่เน่าเปื่อยลอยคละคลุ้งเข้ามาในโพรงจมูก เมื่อเท้าก้าวผ่านประตูรั้วเก่าที่สนิมกินจนผุพัง เสียงของรองเท้าบดขยี้กับเศษกรวดแห้งๆ เป็นเสียงเดียวที่ดังขึ้นมาท่ามกลางความเงียบงันที่กดทับ ต้นหยิบไฟฉายกระบอกใหญ่ขึ้นมาเปิดส่องนำทางเข้าไปในตัวอาคารโรงงาน ด้านในมืดสลัวกว่าที่คาดไว้มาก แสงอาทิตย์ส่องเข้ามาได้เพียงเล็กน้อยผ่านรอยแตกของหลังคาและหน้าต่างที่เหลือเพียงกรอบ ด้านในเต็มไปด้วยซากเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ สนิมเกรอะกรังทุกทนู บางเครื่องยังคงตั้งตระหง่านเหมือนปีศาจเหล็กที่หลับไหล บางเครื่องล้มตะแคงกองรวมกันเป็นซากกองเศษเหล็ก ใยแมงมุมปกคลุมทุกสิ่งอย่างหนาแน่น ราวกับม่านหมอกที่คอยบดบังอะไรบางอย่าง แบงค์เดินตามหลังต้นไปติดๆ มือของเขากำแน่นที่ชายเสื้อของเฟิร์น ส่วนเฟิร์นเองก็หยิบไฟฉายขนาดเล็กของเธอขึ้นมาส่องสำรวจรอบๆตัว นัทเองเดินตามหลังเฟิร์นไปอย่างเงียบๆ พยายามปรับสายตาให้ชินกับความมืดมิดที่เข้ามาโอบล้อมรอบกาย เราทุกคนเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ตามทางเดินแคบๆ ที่คดเคี้ยวไปตามซากเครื่องจักรขนาดใหญ่ แต่ละก้าวเดินทำให้เกิดเสียงสะท้อนก้องกังวานไปทั่วทั้งโรงงาน เสียงนั้นดูเหมือนจะดังกว่าปกติ ราวกับว่ามันกำลังถูกขยายให้กังวานและกึกก้องจนน่าขนลุก ต้นพูดขึ้นมาท่ามกลางความเงียบ เห็นไหม ไม่มีอะไรเลย ก็แค่โรงงานเก่าๆ ต้นหัวเราะเสียงดังเพื่อกลบเกลื่อนความกังวลที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของพวกเรา แต่เสียงหัวเราะนั้นกลับก้องกังวานผิดปกติ จนทำให้ขนลุก เฟิร์นส่องไฟฉายไปที่ผนังข้างหน้า ผนังส่วนนั้นมีรอยขูดขีดเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษที่อ่านไม่ออก อะไรเนี่ย เฟิร์นพูด น้ำเสียงเธอฟังดูจริงจังและไม่สบายใจ ต้นเดินเข้าไปใกล้ๆ แบงค์ยืนห่างออกไป3 ก้าว เหมือนเด็กเขียนเล่นน่ะ ต้นพูด แต่สีหน้าของเขาไม่ได้บอกอย่างนั้น นัทรู้สึกถึงลมเย็นๆที่พัดผ่านเข้ามาจากด้านหลัง ทั้งๆที่ไม่มีหน้าต่างหรือประตูเปิดอยู่ตรงนั้น ขนแขนของนัทลุกชันขึ้นมาทันที เราเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆสู่ใจกลางของโรงงาน ความมืดมิดดูเหมือนจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ แสงไฟฉายของกับเราแทบจะไร้ประโยชน์ท่ามกลางความมืดมิดที่หนาทึบนั้น ต้นเริ่มหยุดพูดน้อยลง สีหน้าของเขาก็ดูเคร่งเครียดขึ้น แบงค์ตัวสั่นงันงกจนเห็นได้ชัด ส่วนเฟิร์นเธอพยายามจะรักษาสีหน้าให้ปกติที่สุด แต่เหงื่อที่ผุดพรายออกมาจากไร้ผมของเธอก็บ่งบอกได้ดีว่าเธอเองก็ไม่ได้รู้สึกดีไปกว่าพวกเราเท่าไหร่ นัทรู้สึกถึงความกดดันบางอย่างที่มองไม่เห็น มันหนักอึ้งราวกับมีกำแพงล่องหนกำลังเคลื่อนเข้ามาบีบคั้นเราอยู่ตลอดเวลา อยู่
ต้นก็หยุดเดินกระทันหันทำให้พวกเราที่เดินตามหลังมาชนเข้ากับเขาเป็นทอดๆ ต้นชี้ไฟฉายไปที่พื้น อะไรวะนั่น ต้นพูด น้ำเสียงเขาเบาหวิวเหมือนกระซิบ ที่พื้นมีรอยเท้าขนาดเล็กๆ คล้ายรอยเท้าของเด็ก รอยนั้นดูเหมือนจะเปียกชื้นเล็กน้อย ทั้งๆที่พื้นโดยรอบแห้งสนิท รอยเท้าเหล่านั้นนำทางไปสู่ซอกเล็กๆ ระหว่างเครื่องจักรขนาดใหญ่สองเครื่อง พวกเรามองหน้ากันโดยไม่พูดอะไร สัญชาตญาณบอกว่าไม่ควรเข้าไป แต่ความอยากรู้อยากเห็นกลับมีมากกว่า ต้นเป็นคนแรกที่ก้าวเท้าเข้าไปในซอกนั้น แบงค์ส่งเสียงร้องเบาๆ แต่ต้นไม่ได้สนใจ เฟิร์นเดินตามไปติดๆ แล้วนัทก็เป็นคนสุดท้ายที่เดินเข้าไปในซอกแคบๆนั้น ด้านในซอกแคบๆนี้มืดมิดกว่าด้านนอกมาก กลิ่นอับชื้นและความเย็นเยือกดูเหมือนจะเข้มข้นขึ้นจนแทบสำลัก ที่นี่ไม่มีซากเครื่องจักรให้เห็น มีเพียงกำแพงปูนเปลือยเปล่า ที่เต็มไปด้วยรอยขูดขีดและรอยเปื้อนสีดำที่มองไม่เห็นที่มา เสียงกระซิบแผ่วเบาเล็ดลอดเข้ามาในโสตประสาทของนัทเหมือนมีคนกำลังพูดอยู่ใกล้ๆ แต่จับใจความอะไรไม่ได้เลย มันเป็นเสียงแหลมเล็กๆ คล้ายเสียงเด็กกำลังกระซิบอะไรบางอย่างที่ฟังดูเศร้าสร้อยและเจ็บปวด
ต้นส่องไฟฉายไปตามกำแพง เสียงกระซิบนั้นดูเหมือนจะดังขึ้นเรื่อยๆ เฟิร์นเริ่มตัวสั่น นัทได้ยินอะไรไหม เฟิร์นถาม นัทพยักหน้า ต้นหยุดส่องไฟฉาย เสียงกระซิบนั้นเงียบไปทันที ความเงียบที่กลับมาดูน่ากลัวกว่าเสียงกระซิบเมื่อครู่หลายเท่า ต้นส่องไฟฉายไปที่ปลายสุดของซอกกำแพง ที่นั่นมีประตูเหล็กเก่าๆบานหนึ่งที่ถูกปิดสนิท มันเป็นประตูเหล็กที่ดูเหมือนไม่ได้ถูกใช้งานมานานมากแล้ว มีโซ่เส้นใหญ่พันรอบลูกบิดประตูหลายรอบ และถูกล็อกด้วยแม่กุญแจที่สนิมกินจนกลืนไปกับเนื้อเหล็ก อะไรวะเนี่ย ต้นพูด แต่คราวนี้เสียงเขาดูสั่นเครือ แบงค์เริ่มร้องไห้ออกมาเบาๆ เฟิร์นดึงมือแบงค์แน่น กลับกันเถอะนะต้น เฟิร์นพูด เสียงเธอเริ่มสั่นเครือไม่ต่างจากแบงค์ นัทเองก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ความรู้สึกไม่สบายใจมันหนักหน่วงจนแทบจะหายใจไม่ออก แต่ต้นกลับไม่สนใจคำพูดของเฟิร์น เขาเดินเข้าไปใกล้ประตูนั้น แล้วเอามือแตะลงไปที่บานประตูเหล็กที่เย็นเฉียบ ทันใดนั้นประตูเหล็กก็สั่นสะเทือนขึ้นมาเอง เสียงเหล็กกระทบกันดังสนั่นหวั่นไหว ราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังทุบมันมาจากด้านใน พวกเรากระโดดถอยหลังด้วยความตกใจ แบงค์กรีดร้องเสียงหลง เฟิร์นกอดแบงค์แน่น ต้นล้มลงก้นจำเบา สีหน้าของเขาซีดเพือด นัทมองไปที่ประตูเหล็กอีกครั้ง เสียงสั่นสะเทือนนั้นหยุดลงแล้ว ทุกอย่างกลับคืนสู่ความเงียบ แต่ความเงียบครั้งนี้มันแตกต่างออกไป มันมีความหนักอึ้งและน่าสะพรึงกลัวมากกว่าเดิมหลายเท่า ต้นพยายามลุกขึ้นยืนด้วยอาการสั่นเทิ้ม ไปกันเถอะ ต้นพูด น้ำเสียงเขาแหบพร่าเหมือนคนหมดแรง เราทุกคนรีบหันหลังกลับทันที โดยไม่รอช้า และรีบวิ่งออกมาจากซอกแคบๆนั้นด้วยความเร็วที่ทำได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราวิ่งผ่านซากเครื่องจักรและกองเศษเหล็กที่สนิมเกรอะกรังออกมาจากตัวอาคารหลักโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย เราวิ่งออกมาจนถึงด้านนอกของโรงงานอีกครั้ง แสงแดดข้างนอกจ้ากว่าที่คิดไว้มาก มันเจิดจ้าเสียจนหน้าเวียนหัว ราวกับว่าตาเราปรับสภาพไม่ทัน ต้นทรุดตัวลงนั่งบนพื้นหญ้าที่รกทึบ แบงค์ยังคงร้องไห้ไม่หยุด เฟิร์นกอดแบงค์แน่นเพื่อปลอบประโลม นัทเองรู้สึกเหมือนโลกหมุน สายตาพร่ามัวไปหมด ต้นชี้ไปที่ประตูเหล็กบานใหญ่ที่อ้าออกค้าง ที่นั่น ต้นพูดเสียงแผ่วเบา มีอะไรบางอย่าง ไม่มีใครพูดอะไร เราทุกคนนั่งเงียบๆ รอให้ร่างกายและจิตใจกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง หลังจากนั้นไม่กี่วัน ความอยากรู้อยากเห็นของพวกเราก็ยังไม่หายไปไหน แต่คราวนี้มันมาพร้อมกับความรู้สึกกลัวที่แทรกซึมเข้ามาลึกกว่าเดิม ต้นพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับโรงงานจักรทมิฬจากอินเทอร์เน็ต เขาพบว่าโรงงานแห่งนี้เคยเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ในยุคอุตสาหกรรมรุ่งเรือง แต่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ขึ้นหลายครั้ง มีพนักงานเสียชีวิตจำนวนมาก และมีเด็กเล็ก ๆ หลายคนต้องพิการหรือเสียชีวิตจากการทำงานในโรงงานแห่งนี้ เพราะความประมาทเลินเล่อของเจ้าของโรงงานที่เห็นแก่ตัว และไร้ซึ่งความรับผิดชอบ โรงงานถูกปิดตายในที่สุด หลังจากที่ข่าวเรื่องอุบัติเหตุและความโหดร้ายทารุณในการใช้แรงงานเด็กถูกเผยแพร่ออกไป เฟิร์นอ่านเจอข่าวเก่าๆหลายชิ้น ซึ่งมีภาพประกอบเป็นภาพถ่ายขาวดำของคนงานที่หน้าตาสิ้นหวัง และเด็กตัวเล็กๆ ที่ถูกบังคับให้ทำงานท่ามกลางเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ดูอันตราย นัทอ่านบทความหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องเล่าของชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบๆโรงงาน ชาวบ้านเล่าว่าหลังจากโรงงานปิดตัวลง ก็มีคนเห็นเงาร่างของเด็กๆ เดินไปมาอยู่ในโรงงานเก่าๆนั้นบ่อยครั้ง และมักจะได้ยินเสียงร้องไห้หรือเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังออกมาจากภายใน พวกเขาเชื่อว่าวิญญาณของเด็กๆ
ที่เสียชีวิตจากการทำงานหนักและถูกทารุณกรรม ยังคงวนเวียนอยู่ในโรงงานเพื่อรอคอยความยุติธรรม แบงค์ไม่ยอมกลับไปที่นั่นอีกเลย แต่ต้นกลับยืนกรานว่าเราต้องกลับไป เราต้องรู้ว่ามันคืออะไร ต้นพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น นัทรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่กลับมาอีกครั้ง แต่เมื่อมองไปที่สายตาที่มุ่งมั่นของตน นัทก็รู้ว่าคงห้ามเขาไม่ได้ เฟิร์นเองก็พยายามห้าม แต่ก็ไม่สำเร็จ ในที่สุดเราสามคนก็กลับไปที่โรงงานจักรทมิฬอีกครั้งในค่ำคืนหนึ่ง คราวนี้เราเตรียมตัวมาอย่างดี มีไฟฉาย แบตเตอรี่สำรองมากมาย และแบงก์ก็เป็นคนขับรถตู้รออยู่ข้างนอก เขาไม่ยอมลงจากรถ และไม่ยอมแม้แต่จะมองเข้าไปในตัวอาคารโรงงาน เมื่อมาถึงทางเข้าโรงงานอีกครั้ง ความรู้สึกเย็นเยือกและกดดันที่เคยได้รับในตอนกลางวัน กลับทวีความรุนแรงมากขึ้นหลายเท่าในตอนกลางคืน ความมืดมิดภายนอกดูเหมือนจะเข้มข้นจนกลืนกินทุกสิ่ง ไฟฉายส่องไปที่รั้วเหล็กเก่าๆ ประตูบานใหญ่ยังคงอ้าออกค้างเหมือนรอคอย นัทเดินตามต้นเข้าไปในโรงงาน เฟิร์นตามมาข้างหลัง เราเดินไปตามทางเดิมที่เราเคยเดินสำรวจในตอนกลางวัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างดูน่ากลัวและแปลกตาไปหมดในความมืดมิด เสียงของเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่สนิมกินจนผุพัง ดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมาในยามค่ำคืน เสียงของลมที่พัดผ่านรอยแตกของผนัง ฟังดูเหมือนเสียงคร่ำครวญ เสียงน้ำที่หยดลงมาจากหลังคา ฟังดูเหมือนเสียงร้องไห้แผ่วเบา ต้นส่องไฟฉายไปที่พื้น รอยเท้าเล็กๆ ที่เราเคยเห็นในตอนกลางวัน กลับมาปรากฏขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้มันดูเหมือนจะชัดเจนกว่าเดิมหลายเท่า รอยเท้าเหล่านั้นยังคงนำทางไปสู่ซอกเล็กๆ ระหว่างเครื่องจักรขนาดใหญ่สองเครื่อง เราเดินตามรอยเท้าเข้าไปในซอกนั้นอีกครั้ง บรรยากาศด้านในยังคงมืดมิดและเย็นเยือกเหมือนเดิม แต่คราวนี้เสียงกระซิบแผ่วเบาที่เคยได้ยินในตอนกลางวัน กลับดังขึ้นและชัดเจนขึ้นหลายเท่า มันไม่ใช่เสียงกระซิบที่จับใจความไม่ได้อีกต่อไป มันเป็นเสียงแหลมเล็กๆ คล้ายเสียงเด็กกำลังร้องไห้และคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด หนูเจ็บ หนูหนาว หนูกลัว เสียงเหล่านั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนเต็มโสตประสาทของพวกเรา ต้นส่องไฟฉายไปที่ประตูเหล็กเก่าๆ ที่อยู่สุดซอก ประตูบานนั้นยังคงถูกปิด และถูกล็อกด้วยโซ่เส้นใหญ่ แต่คราวนี้มันมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างออกไป ที่บานประตูมีรอยขูดขีดคล้ายรอยนิ้วมือขนาดเล็กๆเต็มไปหมด เหมือนมีคนพยายามจะขูดขีดและงัดแงะประตูออกมาจากด้านใน ไม่นะ เฟิร์นพูด น้ำเสียงสั่นเทิม ต้นเอื้อมมือไปแตะที่บานประตูเหล็กอีกครั้ง ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องแหลมเล็กดังขึ้นจากด้านในประตู เสียงนั้นโหยหวนและเจ็บปวด จนพวกเราทุกคนต้องเอามือปิดหู ต้นกระเด็นถอยหลังไปชนกำแพง เฟิร์นล้มลงนั่งกับพื้น ร้องไห้ น้ำตาไหลพราก นัทเองก็รู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น เสียงกรีดร้องนั้นดังต่อเนื่องกันยาวนานจนน่ากลัว เสียงเล็กกระทบกันจากด้านในประตูเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังและรุนแรงกว่าเดิมหลายเท่า โซ่ที่พันรอบประตูดังขึ้นดังแรงเหมือนกำลังจะขาดสะบั้น นัทมองไปที่บานประตูเหล็ก มันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจนบานพับเริ่มคลายตัว เราต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ นัทตะโกน ต้นพยักหน้า เขารีบดึงเฟิร์นที่นั่งร้องไห้ขึ้นมายืน เราสามคนรีบวิ่งออกมาจากซอกแคบๆนั้นอีกครั้ง เราวิ่งออกมาจากโรงงานโดยไม่คิดชีวิต แสงไฟฉายของพวกเราส่องไปที่ทางเดินที่เต็มไปด้วยซากเครื่องจักรและกองเศษเหล็กที่สนิมกิน แต่คราวนี้มันมีบางอย่างที่แตกต่างออกไป ในความมืดมิดระหว่างทางวิ่ง นัทเห็นเงาร่างเล็กๆ หลายร่างกำลังวิ่งตามพวกเรามา เงาร่างเหล่านั้นดูเหมือนเด็กตัวเล็กๆ แต่พวกเขาวิ่งด้วยความเร็วที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เงาร่างของพวกเขาดูเหมือนจะบิดเบี้ยวและผิดรูปผิดร่างไปจากความเป็นจริง ใบหน้าของพวกเขาไม่ชัดเจน แต่แววตาของพวกเขามีแต่ความว่างเปล่า และความทรมานที่ไม่มีที่สิ้นสุด เสียงกระซิบและเสียงร้องไห้ของเด็กๆ ยังคงดังตามหลังพวกเรามาไม่หยุด มันดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่าพวกเขากำลังวิ่งเข้ามาใกล้พวกเรามากขึ้นเรื่อยๆ พวกเราวิ่งออกมาจากโรงงานจักรทมิฬด้วยความตื่นตระหนก แบ่งที่รออยู่ในรถตู้ เห็นสภาพของพวกเราก็กรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ และรีบสตาร์ทรถออกไปทันทีโดยไม่พูดอะไร รถตู้พุ่งทะยานออกไปจากโรงงานเก่าๆนั้นด้วยความเร็วสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่มีใครพูดอะไรตลอดทางกลับบ้าน ทุกคนอยู่ในอาการช็อกและหวาดกลัวอย่างที่สุด วันรุ่งขึ้น พวกเราทุกคนต่างก็ป่วยไข้ด้วยอาการที่คล้ายๆกัน มีไข้ขึ้นสูง ปวดหัวอย่างรุนแรง และมีอาการหวาดผวาตลอดเวลา ภาพของเงาร่างเด็กๆ ที่วิ่งตามหลังพวกเรามาในโรงงาน ยังคงติดตาและหลอกหลอนอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดเวลา ตนเล่าว่าเขาฝันเห็นเด็กๆ เหล่านั้นในฝัน พวกเขาเข้ามาหาเขาและพูดว่าทำไมถึงไม่ช่วยพวกหนู เฟิร์นเล่าว่าเธอได้ยินเสียงกระซิบของเด็กๆ อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
แบงค์ไม่ยอมออกจากบ้านเลยสักวัน เขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา นัทเองก็เช่นกัน นัทได้ยินเสียงเหล็กกระทบกันจากด้านในโรงงานจักรทมิฬดังอยู่ในหัวตลอดเวลา เสียงนั้นมันดังก้องอยู่ในสมอง ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนหรือทำอะไร เสียงนั้นยังคงหลอกหลอนและตามติดเขามาจนถึงทุกวันนี้ ทำไมต้องหลอน คำตอบนั้นชัดเจนแล้วสำหรับนัท มันไม่ใช่แค่เรื่องของวิญญาณหรือผีที่ออกมาหลอกหลอน แต่มันคือเรื่องราวของความอยุติธรรม ความโหดร้ายทารุณ และความทุกข์ทรมานที่ไม่มีวันสิ้นสุดของดวงวิญญาณเด็กๆ ที่ถูกทอดทิ้งให้จมปลักอยู่ในความมืดมิดของโรงงานเก่าๆแห่งนั้น พวกเขาไม่ได้รับความยุติธรรม พวกเขาไม่ได้รับโอกาสที่จะมีชีวิตเหมือนเด็กคนอื่นๆ และนั่นแหละคือสาเหตุที่พวกเขาเลือกที่จะหลอกหลอน มันไม่ใช่ความอาฆาตแค้น แต่มันคือการเรียกร้องความสนใจ การเรียกร้องให้โลกภายนอกรับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขา การเรียกร้องให้ใครสักคนเข้ามาช่วยปลดปล่อยพวกเขาออกจากห่วงโซ่แห่งความทุกข์ทรมานอันแสนยาวนานนั้น นัทมองไปที่ปฏิทินที่แขวนอยู่บนผนัง วันนี้คือวันครบรอบ1 ปี เราไปที่โรงงานจักรทมิฬแห่งนั้น ความรู้สึกเย็นเยือกและความกดดันยังคงตามติดเขามาอยู่เสมอ เขาเชื่อว่ามันไม่มีวันหายไป ตราบใดที่ดวงวิญญาณของเด็กๆ ยังคงถูกจองจำอยู่ในโรงงานเก่าๆ ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปคนเดียวนั้น มันคือความลับดำมืดที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ให้เน่าเปื่อยผุพังไปพร้อมกับความทรงจำอันแสนเจ็บปวดของพวกเขา โรงงานจักรทมิฬยังคงตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น เป็นสัญลักษณ์ของความผิดบาปที่ถูกซ่อนเร้น และเป็นสุสานของดวงวิญญาณบริสุทธิ์ที่ไม่มีวันได้พักผ่อน นัทรู้สึกถึงลมเย็นๆที่พัดผ่านเข้ามาจากหน้าต่างที่ปิดสนิท เสียงเหล็กกระทบกันดังขึ้นแผ่วเบาในความเงียบงัน เสียงนั้นดังมาจากในหัวของนัทเอง เสียงนั้นมันดังอยู่ข้างใน เหมือนมันกำลังพยายามจะบอกอะไรบางอย่างกับเขา เหมือนมันกำลังจะบอกว่า การเดินทางของพวกเรายังไม่จบลงแค่นี้ มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เป็นจุดเริ่มต้นของการหลอกหลอนที่ไม่มีวันสิ้นสุด